สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัวมือถือของ Honor กับเป็นราคา สามพัน สี่พัน จนถึงราคารุ่นท็อปของตัว Honor Magic หก Pro ราคา rate ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อของมือถือ Honor มาใต้คลิปนี้ให้นะผมเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยปลอดภัยในการสั่งซื้อพี่ก็สั่งซื้อมาจากลิงก์นะผมด้านล่างในการสั่งซื้อเนาะบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแล้วก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทยเพราะให้กดซื้อตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ครับวันนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากพี่ใช้งานทั้งสามตัวนี้มามันเป็นไงบ้างบอกเลยว่า Honor นะครับผมตัวนี้สับพีใช้งานมา Honor เป็นมือถือที่ระบบดี ROM ดีกล้องดีซอฟต์แวร์อัปเดตง่ายผมซึ่งทั้งสามตัวนี้ซอฟต์แวร์อัปเดตเป็นตัว Magic โอ เอส หรือว่าตัว Android สี่ ครับซึ่งปีใช้งานมาถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีมากครับซึ่งอีกครับผมตัวนี้ผมเจ้าตัว Honor x หก บี กับ rate ราคา สามพัน กว่าบาทใช้งานคือมันสุดจริงครับซึ่งปีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า work มากสำหรับงบเริ่มต้น สามพัน กว่าบาท Honor ทำตัวนี้มาน่าใช้งานมากครับพี่รู้สึกว่าหน้าจอสู้แสงคือดีมากครับหน้าจอสว่างดีมาก body ผ่านการรับจาก เอส จี เอส ห้า ดาวครับบอกเลยว่าตัวนี้มีการปกป้องในการตกกระแทก หนึ่งจุดห้า เมตรด้วยถือว่าเฟรมของ body มันมีความแข็งแรงทนทานจริงครับซึ่งไม่อวยนะ Honor ระบบดีมากครับมันมีความเลื่อนไหลในการในการกดอ่ะหน้าจอให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กับตัว เอ็กซ์ หก บี นี้บอกเลยว่าสเปคสปีใช้งานมาตัวนี้โคตร work ครับนะครับกล้อง ห้าสิบ ล้าน skin tone Honor น่ะคือเป็นมือที่ skin tone ของกล้องน่ะคือมันเจ๋งจริงครับไม่อวยพูดตรงเลยว่ามันเจ๋งจริงมากครับผมตัวนี้ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับนี่ครับพีชอบระบบมันมัน touch แล้ว feeling มันดีมากอ่ะซึ่งเอาตัว feeling คือมันดีจริงครับโคตรลื่นอ่ะมันมีความเลื่อนไหลในการ touch มากครับไม่อยากจะอวยเท่าไหร่แต่ตัวนี้บอกเลยว่างบ สามพัน กว่าบาทอ่ะตัว Honor ทำตัว เอ็กซ์ หก บี สับพีนะรู้สึกว่าเกินคุ้มจริงครับครับ body ในการดีไซน์ครับมีความสวยงามในการออกแบบมาก ซี พี ยู ให้มา MediaTek ครับผม Helio จี แปดสิบห้า Octa Core เล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมสบายหายห่วง อาร์ วี หกสิบ เฟรมถือว่าจัดการคือดีมากครับนะครับซึ่งพี่ชอบมากผมตัวนี้นะครับพี่ผมจะขอทำการแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันภัยใต้คลิปให้นะครับนะครับซึ่งเอาตรงนะชอบมากครับตระกูล Honor น่ะพี่ใช้งานจริงๆมาครับให้ดูเลยนะครับมันมันมันมีความเลื่อนไหลอะผมตัวนี้ในการทัดในการกดมาครับซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ย จากใจนะ ROM มันดีมากครับ ในการ touch ในการกดหน้าจอสู้แสงดีมากครับ เป็นอีกตัวที่พี่รู้สึกว่า สามพัน กว่าบาท ตัว Honor เอ็กซ์ หก บี ตัวนี้น่าซื้อมาใช้งานมากครับผม อีกตัวผมเจ้าตัว Honor เอ็กซ์ เจ็ด บี ตอนนี้มันมีตัว Honor Series เอ็กซ์ เจ็ด มาใหม่ ผมจะพี่จะขอเนี่ยวิธีการสั่งซื้อใต้คลิปผมตัวนี้บอกเลยว่า rate สี่พัน กว่าบาท สเปคให้มาจัดเต็มมาก ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ Octa Core ลำโพง สอง ตัว กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากครับ หน้าจอ Full เอช ดี Plus สีสันหน้าจอถือว่าสู้แสงสับพีนะ สู้แสงดีมากครับ คือมันสู้แสงพอๆดีกันนะผมตัวนี้ เอ็กซ์ เจ็ด บี กับ เอ็กซ์ หก บี หน้าจอสู้แสงดีมากครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหน้าจอ หกจุดแปด อ่ะ มัน touch แล้วมันติดนิ้วดีมากครับ หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ แต่ feeling การ touch บอกเลยว่า touch ดีจริงครับ แบตให้มาถือว่าอึดทั้งวันเพียงพอครับผม ซึ่งพี่ใช้งานสองนี้มาทั้งวันถือว่าใช้งานได้เพียงพอมากนะครับผม พี่ชอบดีไซน์ของ เอ็กซ์ เจ็ด บี มาก ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อครับ ก่อนที่ของจะหมดนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคดีคุ้มจริงครับ ROM มันใช้งานได้ง่ายมากครับผมตัวนี้นี่ครับ ตรงๆเลยว่ามันใช้งานได้โคตร work อะ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมากครับ ดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบครับผมหน้าจอครับ หน้าจอเกรดวัสดุคือดีจริงครับ touch มันมีความไหลลื่นในการปัดไปปัดมาผม feeling คือดีจริงผมนี่ครับ รูปภาพผมถ่าย ซึ่งรูปภาพผมในการซูมดู คือแบบมันติดนิ้วนะสังเกตไหมว่าการซูมอ่ะ คือการ touch มันติดนิ้วดีมากครับผม มันมีความลื่นไหลของตัวเครื่องมากครับ อันนี้เป็นตัว Android สิบสี่ นะผมตัวตัวนี้แรมแปดจิกบวกเพิ่มแปดจิกกับตัวนี้ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผม สองห้าหก นะผมตัวนี้ <laughs> ซึ่งขึ้นมา อันนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้คือ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมสปีนั้นรู้สึกว่าตัวนี้สเปคดีมาก กับงบ rate สี่พัน กว่าบาท ถือว่าคุ้มจริงครับ อันนี้ สามพัน กว่าบาทคุ้มครับ ซึ่งเอาตรงนะ หลายคนถามมาเยอะมากว่า Honor ROM ดีไหม Honor ยืนยันจากพีเลยว่า ROM ระบบในการใช้งานถือว่าตัวนี้ทั้งสองตัวนี้ใช้งานดีมากก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ แปด บี เอ็กซ์ เก้า บี หรือว่าตัว Honor สองร้อย Lite หรือว่า Honor สองร้อย หรือว่า สองร้อย Pro ครับผม ซึ่งบอกเลยว่า Honor ทำ ROM มาดีมากครับผมสำหรับการใช้งานเนาะมาดูว่า เฮ้ย มันเป็นไงบ้างผมสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวท็อปเจ้าตัว Honor Magic หก Pro ครับ คือสเปคไม่อยากจะอวยครับ ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen สาม เล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้สเปคให้มาจัดเต็มมาก หน้าจอ โอ แอล อี ดี ครับ สีสันหน้าจอคือสุดยอดมาก กล้องครับ กล้องบอกเลยว่ากล้องคือ the best กล้องคือสุดยอดมากครับ คือพี่ไปถ่ายรูปมาผมดู กล้องโคตรสุด คือ the best ของ the best เรื่องกล้องครับ ไม่อยากจะอวย สองหมื่น กว่าบาทครับ ตัวท็อปของ Honor ที่เป็นซีรีส์มือถือครับผมไม่ใช่แบบพับนะ แบบพับคือ Honor Magic วี สาม นะครับผมตัวนี้คือตัว Magic หก Pro ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่า คือ skin tone ในการถ่ายรูปครับดู พี่ไปถ่ายธรรมชาติมา เกมสบายหายห่วงแบตอึด ใช้งานทั่วไปเพียงพอครับผมตัวนี้นะครับ พี่ชอบมาก โคตรสวยครับ ซึ่งมันมี เอ ไอ ในการลบวัตถุผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะสำหรับพี่รู้สึกว่ามันใช้งานได้ work มากครับ พี่ชอบมากผมดูไปถ่าย ไปถ่ายธรรมชาติมา โคตรสุด โคตรสุดครับ ชอบมากอะ่ะ ใช้งานตัวนี้มา work หน้าจอ โอ แอล อี ดี อะสู้แสงดีมากครับ body มีความสวยงามในการออกแบบมากครับผมตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ สี่พัน กว่าบาทครับสำหรับพี่ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่า work ครับ อันนี้นะครับ สามพัน กว่าบาทก็ถือว่า work ครับ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้พี่ใช้งานมาน้องเล็กสุด น้องกลาง น้องใหญ่สุด ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานมาถือว่าครบจบครับ Honor ROM ดี เพราะว่าพี่ใช้ทั้ง สาม ตัวสับกันไปสับกันมา บอกเลยว่า work จริงครับ พี่ผมแนะนำเลยว่ามันเป็นที่ work มาก Honor ไม่อยากจะไม่อยากจะอวยอ่ะ แต่พูดตรงๆเลยว่ามันคุ้มอ่ะ ตั้งแต่พี่ผมใช้แท็บเล็ตของ Honor Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ ผมที่พี่ใช้งานอยู่นะพี่ให้ดูเลยว่าพี่ผมทำการใช้งานจริงๆนี่ครับ Honor X Pad เอ็กซ์ แปด เอ ครับ สเปคดีมากกับงบ สามพันเก้าร้อย ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของตระกูล Honor ใต้คลิปให้ผมเลยว่าทั้งหมดที่พี่เอามาให้ชมวันนี้ของเจ้า Honor อ่ะรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ feeling คือมันดีจริงตรงๆนะนี่ครับพี่ก็ใช้งานจริงๆครับผม Honor อ่ะซึ่งแบบมันโอเคอ่ะ บอกตรงนะคำถามคนถามมาเยอะมากว่า Honor น่ะ ROM มันดีไหม support กับแอปธนาคารได้ไหมบอกเลยว่า support ได้นะครับผมตัวนี้นะ บางทีนะพี่ก็พูดเร็วผมก็ขออภัยจริงๆนะผม พี่ผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ